ได้
หลักกิโล
อืม
คุยกัน ออกไปงวดแรก
อืม
คือบ่ได้ อืมแก้แก้บนในการหนักนะ
อืม
ตัวไหนอาจารย์
พวกสูมาหยังเพิ่นว่า
แก้ แก้บนจัดหนัก
อืมพวกสูมาหยัง
อืม
มาขอเลขครับ
เปนี่
อืม อืม อยากป้อมขออยู่ที่หลักกิโลเฮี้ยนหลักกิโลผีสิงหลักกิโลให้โชค หมดแล้ว คนถือทั้งล่างทั้งบนเด้อครับหกหนึ่งเก้าหนึ่ง
อืม ขอมาละขอมาละได้มาละ
หืมมาแล้วบ่
ได้มาแล้วครับ ได้มาแล้ว
อ๋อ
ปากกาหยิบให้เพื่อนแน่ หยิบใส่มือให้เพื่อนแน่เพื่อน อ่ะ
ขอบคุณครับ
หาบ่พอแล้วประเทศเนาะ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว
เอาพี่น้องรอ
ตัวไหนเนาะนี่เนาะพี่น้องเออ
อืม
โอ้
ก่อนออกดังปก
ยายยายตายายเอ้ยหันมาทางพี่
เอาแม่นแม่นเด้อ
หันมาหันมา
แม่นแม่นเด้อตายายเด้อแม่นแม่นเด้อเขียนให้จับมือเขียนเลย อืม จับมือเขียนเลย เอา
อืม
อืมเลขหยังเนาะ เอาคือดุดออกมาทางสันน้อยเนาะ
อืม
ดุดออกมาข้างนอก อืม
อืม
เอาแม่นๆเลย
กำลังซื้ออยู่กำลังซื้อ
จับมือเขียนเลย
อืม
ขอสามตัวเด้องวดนี่ เออ
อืม
เอา
ไปจังสันนั่น
สาม
ส
สา
สาม
าม
ม สามมาเด้อพี่น้องสามมาเด้อ
แป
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 ด
ด
ด อืมมีอย่างเนอกบัดทีนี้
อืม
สามแปดหก
สามแปดหกหรือสามแปดศูนย์
สามแปดศูนย์
สามแปดหกหรือสามแปดศูนย์เนาะทีนี้
สามแปด
สามแปดศูนย์
สามแปดศูนย์บอก
ค่ะ
ครับ หกกับศูนย์แล้วเนาะ
อืม
หนาวตีหนาวตีได้นะ
เก้า
เก้า
เจ็ด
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 เก้าเจ็ด
ยัง
เจ็ดยังเนาะ
พี่หยุด
เก้าเจ็ด บอกมาชัดๆ
ตัวใด ตัวใดครับปึ๊บ
ห้า
ห้า หนึ่ง
หาหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
เออ
เนาะ
อืม
เก้าเจ็ดกับหาหนึ่ง โต้สามโต้ก็คือสามแปดศูนย์ ครับอืม โอ้ อ่าอ่าอ่า สาธุ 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 ชมจากมองใดเว้ากันบอกเอ้ย
โอ้ย
ไปแล้ว
ตกใจ อ่าโอ้ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วโอ้
อืม
เออ
อืม
อืม
มั่นใจ
อืม
อืม งวดนี้มั่นใจมาก
งวดนี้เออ เออ
จะได้สามตัว
ได้มา มาชัดแล้วว่า
อืม เจ็ด เก้า
เก้าเจ็ดห้าหนึ่ง
อืม เออ
แปะ
มา โชว์
โอ้ อืม
อืมอืมฟาดทิมเนี่ย
อืม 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 อืม
พี่น้อง
โอ้วงกลมเลย
วงกลมให้เลยเก้าเจ็ด
อ่า
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดด้วยหลักกิโลแล้วนั่นน่ะ
เออ
เก้าเจ็ดหลักกิโลแล้วล่ะนั่นเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าหลัก
เก้าเจ็ด
อืม
กิโล เออ
อืม
อืม สามแปด
อืม
ศูนย์
อืม ดู
อืม
มาบอกเลยมาบอกเลย
มาบอกเลย เออมาบอก
มาบอกอ่ะ ตายายมาบอก
มาบอก
ครับครับ
อ่ามาบอกครับ อืม
เออมาบอก
มามาบอก
สิเออเข้าหูเลย
พูดใส่กระซิบใส่หู
ยินใส่หูเลย
อ่ากระซิบใส่หูว่า
ครับ
เลข
เออว่าเลข
กระซิบใส่หู เลข อ่า
สามแปดศูนย์
อืม
อืม
ว่าเลข
เจ็ดเก้าหนึ่ง โอ้ย
เจ็ดเก้า
เลขเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
ตัวเน้นๆตัวเด็ดเด็ด
สามแปดศูนย์เก้าเจ็ดกับห้าหนึ่ง
อืม
วงกลมไปที่เก้าเจ็ด
อืมอืม
สามแปดศูนย์
อืม อืม เพิ่นให้ตัวนี้ อืม อืม อ่าอ่า
อะไรนะมีปากกาอีกวะ ปากกาชัดๆเนี่ยอะไรนะ
หนึ่ง พัน
หนึ่งพัน
หมื่น
โอ้
โอ้ หนึ่งพันหนึ่งหมื่น
โอ้
หมื่น
หมื่น
เปอร์เซ็นต์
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 โอ้
โอ้
มาแท้หนึ่งหมื่นเปอร์เซ็นต์
อ่าหมื่นเปอร์เซ็นต์
มาหนึ่งหมื่นเปอร์เซ็นต์
หนึ่งหมื่นเปอร์เซ็นต์นะพี่น้อง
หนึ่งหมื่นเปอร์เซ็นต์
พี่น้อง
เด้อ
สามแปดศูนย์
มีผู้ใดมั่นใจปันผักปันนีบ่ล่ะ
อ่า
อืม
หมื่นเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ต้องอาจารย์ป้อม
อืม
อ่า อ่า
ตะโกนบอกเลยใส่หู
อ่าตะโกนใส่หู
กระซิบใส่หูเลย
เออตาจันตะเซยายมีตะโกนใส่หูเลย
คือเลขสามแปดเจ็ด กับ
ด้วย
อืม อืมฟันธง
ชัดไหมพี่น้องชัดไหม
ฟันธง
อืม
โอ้ถ้าเขาจะโดดน้ำอีกคือเก่า
โอ้ถ้าเขาจะโดดน้ำอีก
อืม
เออถ้าเลขเขาจะโดดน้ำอีก
โอ้จะกระโดดน้ำอีกโอ้
อ่า ถ้าเลขเขาตัวนี้
อ่า
ถ้าเลขเขาตัวนี้
จะกระโดดน้ำ
น้ำ
โดดน้ำ
จะกระโดดน้ำ
จะกระโดดน้ำถวายอีก
อ่า
โดดน้ำเลย
อืม
โอ
เอานะพี่น้อง
้ เอาเอาเอา
ถ้าเลขเขานี่เพิ่นมาที่แก้บนในการกระโดดน้ำอีกคือเก่า
อืม
งวดที่แล้วก็กระโดดน้ำ ครับ
ครับ
อ๋อ
มันใจมันใจ
ใจแห้ง
มันใจ
ใจแล้วครั
มันใจ
บ
ใจ
อาจารย์ป้อม อาจารย์ป้อม
มั่นใจแห้ง
อาจารย์ป้อม
อืมโอ้นี่มาแล้วครับ อาจารย์ป้อมครับอ่าเอกลักษณ์อาจารย์ป้อมต้อง
พี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ต้องดูอ่าสามสาม
สาม
แปด
ด
แปด
ศูนย์
ศูนย์
อืม
อืม
เก้า เจ็ด
เจ็ด
ล่าง
ล่างล่างล่าง
ใต้ใต้
ห้า
ห้าหนึ่ง
หนึ่ง
กันไว้
กันเลขกัน
เก้า
เลขกันห้าหนึ่งเลขกันอืมสี่หนึ่งศูนย์
ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์
โอ้หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
เปอร์เซ็นต์
ฟันธงฟันธงพี่น้อง
ฟันธง
อาพี่น้องครับ
นะต้องถูกกันทุกเขตทุกคนเลยงวดนี้
ไปทั่ว
ถูกทั่วฟ้าเมืองไทย
ทั่วโลก
โอ้ไม่ธรรมดาอาจารย์ป้อม
ขอให้ท่านโชคดีนะครับอาจารย์ป้อมหลักกิโลเฮียนหลักกิโลให้โชคนะครับ สามแปดศูนย์เก้าเจ็ดห้าหนึ่ง หนึ่งหมื่นเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ นะอ๋อ สาม แปดศูนย์โอ้สามศูนย์ด้วยสามศูนย์ด้วย
กลับไปกลับมา
ตัดด้วย
อย่าลืมตัดนะ
อย่าลืมตัดด้วย
บอกว่าอย่าลืมตัดนะ
โอ้ออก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  โอ้ออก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  เออหนึ่งหมื่นปุ๊บปุ๊บปุ๊บอืมออกแท้ตัวนี้ออกแท้
ออกแค่
หนึ่งหมื่นหนึ่งล้านเลยล้านเปอร์เซ็นต์
กระโดดน้ำทวน
กระโดดน้ำทวน
ตัวนี้จะกระโดดน้ำถวายอีกรอบ
ห
สามแปด
หกแปด
สวัสดีครับอ่าขอให้ออกงวดนี้เออ เออ
ขอบคุณ
เอฟ ซี อย่างมากมายที่ติดตามชม ขอบคุณจากใจของ
จากใจงวดที่แล้ว
ครับผม